สามสองหนึ่ง let's go เฮ้ยมีการชะลอให้คนหนึ่งไปก่อนเฮ้ยมีการชะลอ
ทำไมตรงนี้มันต้องมีบอทด้วยวะกูไม่
เออเนี่ยนี่แหละแทงแทงไปไอโอเอ้ยไอ้โอ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้โหรถกู
แม่งจะต้องมีบอทตรงนั้นแต่ทุกรอบเลย
ไต่ไต่กำแพง
ขออนุญาตขออนุญาตเป็นสไปเดอร์
เออไอเดิร์ดไอเด็กเหี้ย
เอ้ย
ไอเด็ก
ตามใครไม่ทันเลย
อู้ไปหนึ่งหนึ่งมาเล่นอะไรตรงเนี้ย
เลย
ดันโลพี่ดันโลดันโล
เอาเอาเอา
เฮ้ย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 เอสแปดศูนย์เอสแปดศูนย์เป็นอะไร
เอาเป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้ รถมันสูงไปว่ะไอ้บนรัฐอะถ้ามันเตี้ยวนี้มันดีกว่านี้
รถไปเกี่ยวเสาไฟแม่งหงายเฉย
โอ้ยพี่แม่งโหลดได้แค่สปอร์ตเอง
เออมันเตี้ยได้แค่นี้ถ้ามันเตี้ยกว่านี้มันเด้งได้ไง
มันรถแปลกๆว่ะ
มันเด้งเร็วกว่า
แต่งมา
เฮ้ยในล้อ ก็โดนในล้อ
เอ้ยเออ
ไม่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  ไม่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 เอ้ยเอ้ย
อะไรอะโดนโดนแพ้
เอ้ยกูจะโดนในล้อไปนะกูจะโดนในล้อ ล้อ
มีโลแซงว่ะมีโลแซงว่ะ
โดนในล้อเฉยเลย